เอาเป็นไงเจ้าสาว
เดินไม่ได้ค่ะ
เดินไม่ได้เลย เอาชุดสวยเกินอ่ะ เนี่ยลากดินนะจะเดิน
ให้หนูอยู่ตรงนี้
เนี่ยคุบเลยคุบเลย
นางโดนทำร้าย
ใคร
ข่าวออกล่าสุดแล้ว
เนี่ยโดนใคร
คนบนเรือ
อันนี้คือออกมารับปาก
ยังก็ข่าวแม่แตงโมออกโพสต์ล่าสุด
มุมกว้างครับ
ข่าว
กว้างเลยถ้าเอาแมคโคร
แต่จะเชื่อได้ไม่เชื่อได้ดอก เราต้องสืบข่าวดี
คือผู้จัดการส่วนตัวนางเลย
เอามามามา มานี่ไปตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ๆกระติบคือที่ใส่ข้าวเหนียว
ช่วยเจ้าสาวด้วยเจ้าสาวไปไม่ได้
ช่วยด้วย
ทีมงานค่ะเร็วๆค่ะ
มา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 
อะไรเนี่ย ที่อย่างนี้ผู้ช่วยยกกระโปรงหายหมดเลย
หายหมดแล้ว
หายหมดแล้วนะ เดี๋ยวนะ
มาหนูมายกมานี่เจ้าสาวมานี่เจ้าสาวมานี่
หันนี่หน่อยไหมให้มันเห็นสติ๊กเกอร์พอ
หันมานิดนึงใช่ไหม นี่เราหมุนเอาก็ได้หมุนเอาก็ได้มุมนี้มุมนี้
ปิดเสื้อก่อนปิดเสื้อก่อนเจะเบา
เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้า
ปิดเสื้อก่อน
งั้นต้องไปถ่ายใกล้ๆเลยเห็นสติ๊กเกอร์เนี่ย
ไม่หันมานี่นิดนึงก็ได้ครับ หันมานี่นิดนึง
เราที่จะรับเหมา
น่าจะไปจอดอยู่ทุ่งนาโล่ง
ใช่ตรงนี้นาสวยกว่า
ขี้เกียจย้ายไป
ๆอย่าไปขู่ ชอบขู่นะตัวเอง
ระวังนะระวังนะ
น้องยิ้มน้องยิ้มมุดเข้าไปเลย
ตรงนี้ก็สวยนะจะบอก
ก็บอกมาเลย ตรงนี้แหละมันมีสติ๊กเกอร์ด้วย
มันบังมันเนาะ แต่ผมถ่ายที่ที่มันจะบัง
หามุมเอาครับ
เอาตัวนี้เอาตรงนี้นะ มา
น้องยิ้มจัดการกระโปรงลูก
ตรงนี้ใช่ไหม
เอาตรงนี้ก็ได้หันหน้าหากันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับกระโปรง
จะบอกคนนี้นะ
ดูดูดึงกระโปรงทางนี้
สวยจริงเดี๋ยวลากดิน
โอ้กว่าจะถ่ายคลิปกระโปรงดูบ่ได้เลย
เอาไปซักก่อน
เสีย
จ๋า
สี่หมื่นหนึ่ง
อะไรสี่หมื่นหนึ่ง
แปดหก
มาพอ
คัตเตอร์สองพัน
อืมมาหรือจับตรงนี้หน่อย
ดีกับแม่มันถ่ายสวยหรอ
เราถ่ายแบบว่าต้องเอาใส่ตังค์
นี่ พี่จะขายกล้องทิ้งตัวหนึ่ง
เนี่ย
อืม
พี่กำลังจะหากล้อง
ซื้อซื้อขายขายเท่าไหร่ช่าง ผมจะไว้ถ่ายลงเพจผม
หมื่นหก หมื่นหกหมื่นหก
หมื่นหก
โอ้พอซื้อเนี่ยกูจะ
พร้อมพร้อมเลนส์เรียบร้อยเลย
ไม่ไม่ไม่ขายแต่กล้อง
โอ้ยนึกว่าให้เลนด้วยแหม
หมื่นหก
อืม
มา
แน่
อืม
ขายแต่กล้อง
เลขบัญชีมาเดี๋ยวนี้ ตัวไหน
ตัวอยู่บ้านตัว
ถ่ายระยะใกล้สวยไหมคะ
จะเอา
อ๋อนึกว่าตัวเหลืองนี่เหรอ
ตัวตัวตัว
ซื้อเลย
ตัวกล้องเนี่ย
ตัวตัวตัวรุ่นเดียวตัวเรื่องนี่แหละรุ่นเดียวกัน
ไม่แต่บีมไม่ถ่ายอย่างนี้ไง
ใช่ตัวรุ่นเดียวกับตัวเหลือง
อืมผมหาแต่ของถูกครับผมอ่ะ
แต่บีมไม่ถ่ายระยะใกล้เวลาบีมถ่ายเมคอัพ
ผมไม่สุดด้วยนี่มันจะมาต้องขอโทษนะ
นี่มันตัว
ต้องขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาอีก
ใช้ถ้าใช้อย่างนี้ต้อง ใช้
เอามามาดูดูดูทางหน้าหน่อย
อ๋อกับรองกับรองกับรอง
กระโปรงกระโปรงไงยกกระโปรงไง
พนักงานกระโปรงลูก
ขยับอีกขยับอีกขยับตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้จัดที่ท่าก่อนว่าได้ยังถ้าได้เดี๋ยวไปเอากระโปรง
อาหารหน้าเข้ามาภาพเดิมเลย เลยตรงนี้ตรงนี้
อันนี้ไว้ถ่ายงานโดยเฉพาะเนาะ
อย่างนี้ก็ได้นะอย่างนี้จะได้เห็นแต่ไม่เห็นมือนะไม่เห็นมือนะเนี่ย
เดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวหนูจะไป
น่าจะเอามือออกมาอีกเนาะ
มือรถ
ใช่มือออกมาตรงนี้ได้ไหม
อยากได้ที่แบบว่า
พี่ตะจับมือหน่อย
ที่ที่หนัก
จับมือพี่ตะน่ะ
อ้าว อันนี้เอามือออกมาตรงนี้นิดนึงนี่
แต่ตรงนี้มันเบา
ไม่อืม
กำลังมองหาเดินลงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปแล้วเนี่ย มีคนตาม ก็เขาขายอันนั้นปกติ
แต่ทางนี้เห็นสติ๊กเกอร์อยู่แต่ไม่เห็นมือเนี่ยตรงเนี้ย
อะแดปเตอร์
เอาเนี่ยแหล้ว
อีกอีกอีก อ่ะพอพอพอนั่นแหละ พอเลยอ่ะขาไปเนี่ยขาไปเนี่ยโอเคอย่างนี้แหละ
เออเอออย่างเงี้ยแหละ
เดี๋ยวไปตัดผมร้านพี่โนก่อนนะน้องยิ้ม
เอามา
พูดเล่น
เอาโน้ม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 หน้าของหากันนิดนึงจับไปปลายนิ้วหน่อยจับไปปลายนิ้ว ระหว่างนิ้วโป้งอยู่บนนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
กลัวไม่ทัน
เอาล่มมาเลยลุงผงร่มมา
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอเอาอันนี้ออกแป๊บนึงได้ไหม
เอาถึงนั้นอยู่เจอไมโครด้วย
นี่มันติดกระโปรงหน่อย
เฮ้ยได้พี่ได้พี่ได้นี่สวย
นี่สวยใช่ไหม แจ่มเลยอ่ะ
จำ
นี่อันนี้สวย ตัวมือ
มีแต่หญ้าเต็มเลยอ่ะ
อืม
เลยอ่ะ
มันเห็นมือมันก็ไม่สวยเนาะ
ครับ
โอ้วัวอยากเข้ากล้อง
เอามาครับมา
ข้างหลังเห็นไหม
เห็นอะไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมลงลงไปใกล้ๆก็ได้ หนึ่งสอง เอาลงหันหน้าก็หากันไปจมูกชนกันหน่อย นะอะไรประมาณนั้นแหละจมูกชนกันเลย จุ๊บปากเลยก็ได้นะผมไม่ได้ว่าอะไร
แม่ไม่อยู่แล้วแม่ไม่อยู่แล้วจุ๊บได้
หนึ่งสองครับ หนึ่งสองครับอาจารย์สาวหันหน้ามาหามาหาพี่หน่อยเอียงแก้มให้เจ้าบ่าวหอมหน่อย นะและเอียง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 ครับเออ เยี่ยม หนึ่งสองครับค้างไว้ก่อนนะ หนึ่งสองครับขอดูภาพก่อนอ่าสวย
ไหนดูด้วย นี
จะสาวอยู่จะสาวอยู่นู่นแหละ
่ ให้ดูด้วยอยากดูด้วย จำเลยคิดสวยเลย
ไม่ไม่โครนี่สวยสวยสวยกับหกล้อแต่รถไถกับรถเกี่ยว
ใช่ใช่ใช่น่าจะใช่นะ เพราะว่าคนดูแล
ไม่ค่อยโอเคเลย
ไม่ค่อยโอเค
ของแตงโมมีแต่มีแต่นี่หมดเลย
โอเคเนาะ
อันนี้โอเคอยู่เมื่อกี้
เออไม่ไม่โครเนาะสวยเนาะ
ใช่แตงโมชอบมีเพื่อนเป็นสาวสองเขา
ครับได้ครับ
อ่า
บอกมันแบบพี่ก็ชอบนะเขาเป็นอะไรที่เขาสนุกเขาไม่แบบว่าไม่
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปลี่ยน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 
สนุกไปอยู่กับผู้หญิงอีก
ถ้า
ไปตรงแท็กดูไหม
ยืนบนนั้นไหม
ไหน
ยืนบนมือมันนี่ได้ไหม
ตรงไหนครับ
ยืนบนมือมันเลยอ่ะทั้งสองคนอ่ะยืนกอดกันบนมือ
ความงั้นต้องหมอบอะคิด
เห็นที่มันมีข่าวหลุดออกมาไหมที่เขา
ได้ไหม
เหมาะมันสูงเลยพี่
บอกว่าอะไรนะ
มันขึ้นสูง
ฮะ มันมันต้องขึ้นสูงนี่
ผู้จัดการที่แรกบอกว่าไปกินข้าว
นู่น
คือขา
เฉยๆแต่ไป
นู่นก็ได้
มันได้ไหม
งั้นยืนบนขา
ไปมาๆแล้วเหมือนมีผู้ชาย
ที่นั่งอ่ะเห็นไหมมันจะมี
ลวนลาม
เออได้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 ยืนบนไป
ที่ขึ้นอยู่
นางไม่ปลื้ม
เอา
จะบอกนั่งดีกว่าจะสาว
เออ
กระโปรงครับกระโปรง
กระโปรงก็ยกด้วย
กระโปรงทำงานหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าสาวขึ้นก่อนเดี๋ยวค่อยให้เจ้าสาวขึ้นก่อน
<laughs> เจ้าสาวเดินไม่ได้ครับ
เราขึ้นไปนั่งบนนู้นสาวยืนตรงนี้ได้ไหม
อ๋อจะนั่งที่ล้อใช่ไหมขึ้นที่ล้อใช่ไหม
เอามือเอามือเนี่ย นี่นั่งนี่แหละนั่งนี่แหละ
ระวังกระโปรงนิดนึงนะเพราะตรงนั้นมีจระบี
จริงปะล่ะ
ซักไม่ออก
จริงไหม
ถ้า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 
เลยแหละ
ซักยากเลยนะ
นี่จะสาวยืนบนนี้ได้ไหม
ได้ครับแล้วก็เอาเอาผ้ามาเอากระโปรงคลุมมันนิดนึง
อ่ะทุบไปทางนี้ใช่ใช่
ต้องต้องถอดรองเท้า
แหมเหมือนแท็กรถคันนี้ไม่สวยเลย
ไม่งั้นตีลังกา
ไบเทคฝั่งนี้มันเอียงอ่ะ
อืม
มันหลุดวันนี้เองอ่ะ
อืม
แคเรียหลุดเนาะก็
อืม
หา
ว่าอยู่ทำไมมันไม่มีแคเรีย
จับจับมือจับมือหน่อยจับมือหน่อย
พยายามพยายามอย่าให้ไปโดนตรงนั้น
ไม่ต้องขึ้นหรอกมั้ง
อึ๊
เฮ้ยระวังเด้อระวังเด้อ
นี่
อ๋อ
โอเคแค่นี้
แล้วก็ใส่มาทางนี้ก็ก็โอเคมันไม่เปื้อนหรอก
อ่ากระโปรงเอาลงมาทางนี้ได้อยู่
เอาชุดใครมาบีมเนี่ย ชุดหนู จริงนะ
จริง
สวยมาก
มีตั้งหลายชุดถามเจ้าสาว
อืม
มีมีสั้นกว่านี้ไหม
มี
มีสั้นกว่านี้นิดนึงอ่ะ
มีค่ะ
แบบสุดท้ายเนี่ย
ถ้าเป็นคู่หน้าถ้าเป็นคู่หน้า
อืมเอาจับมือจับจับมือ
ตอนแรกว่าจะให้ใส่สีแดง
สองสองมือสองมือหันหน้าหากัน เฮ้ยมาอีกมาอีก
มุมนี้ผมชอบจังเลย
อ่า
นี่
มองหน้ากันไว้มองหน้ากันไว้นบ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 ไปอีกนิด
สวยเลย โอเคเนาะ
ถ้าจะบอกยืนน่ะแล้วก็ดึงมือกัน ดึงมือ เฮ้ยถ้าตรงนี้เราจะสวยนะดึงมืออย่างเงี้ยช่วงช่วงโค้งเนี่ยข้างล่างอ่ะ
ได้ไหมทางย้อนแสงไหมทางนี้
ได้
ได้ใช่ไหม
ขายได้หมดเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้า
อ่ะเดี๋ยวเอามุมนี้ก่อนก็ได้ได้ถ่ายนี้ละ
ถ้า ใช่เอามือเอามือเอามือก่อนถ้าดึงมือแบบมันช่วงนี้โค้งอย่างเงี้ยมันจะสวย
แจ่มเลยทีนี้เป็นซุ้มไปเลยเนาะ
ได้เอามา
อืม
งั้นไงเอางี้ดีกว่า เข้าหากันใกล้ๆเลยจับมือกันไว้ หันหน้าหากัน หาอะไรประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเอาขาเก็บได้นิดนึง ตรงๆเลยยืนตรงๆเลย ฝนเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
ทางนี้มันไม่เห็นมือแหละ มุมกว้างอยู่อ่ะนกนกจะเอาหอมหน้าผากเลยว่าจะสาวนมนกก็หา นะแหละประมาณนี้แหละยกยกมือให้สูงสูงนิดนึงนิดนึง ตามอีกตามอีกมือเมื่อกี้แหละกระดกข้อมือจะสาวหักข้อมืออย่างนี้ ไอ้หักอย่างนั้นแหละจับไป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 นิ้ว ตามตามอีกตามอีกตามอีกนิดนึง
ได้ยัง
โน้มหากัน จับไปปลายนิ้วเบมือ อ่าแล้วหักมืออย่างนี้แหละประมาณนี้แหละแล้วโน้มเข้ามาโน้มเข้ามานะแหละเยี่ยมสวย หนึ่งสองครับแต่มันไม่เห็นมือแค่นั้นเองมันสวยนะ
สวยสวยสวย
แล้วมือเก็บเก็บมาสุดๆนี่ได้ขนาดไหนนี่
เก็บมาได้ถึงกระโปรงนี่เลยแหละครับ
แค่แค่นั้นเองอ่ะดูสิ
อาจจะบอกก้มหาเจ้าสาว เอาตรงหน้าผากเจ้าสาวก้มหน้าลงนิดนึง ยิ้ม
หนึ่งสอง เนี่ยถ้าถ้าเก็บถ้าเก็บลองลองเก็บดูสิ
เอาบุ้งกีมาตรงใกล้ๆนี่กระโปรงนี่ไหมครับ
ใช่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  เก็บดึงกระโปรงก่อน
ดึงกระโปรงก่อน
ไม่ต้องดึงก็ได้ถ้าจะเอาใกล้ๆตรงนี้ถ้ากระโปรงได้ทรง
ไอ้ลองลอง สุดสุดได้ขนาดไหนอ่ะ
สุดได้ถึงแท็กเลยแหละ
เอาเอาแค่ตรงนี้ได้ไม่ได้เหรอ
อ่ะสุดอ่ะคอยสุดคอยสุด คอยสุดเลย
อ๋อ มันไม่ไม่สุดกระโปรงเหรอพี่ยักษ์
ไม่สุดอยากได้มือด้วย
ตรงคางอีก
มันมัน
กลัว
ไกลเกินไกลเกิน
ใกล้เกินเหรอ
เอาจิ้มเลยจิ้มเลย
กินลงเลยลงเลย
จิ้มจิ้มจิ้มเหมือนเหมือนเมื่อกี้
เอาเอาตรงนี้ตรงนี้แหละ โอเคเอาดึงกระโปรงตรงนี้อ่ะทีนี้
กินระวังโดนจระเข้ด้านล่าง
เฮ้ยเหมือนสวยสวยกว่าเมื่อกี้
มีไหม
เราไม่มีไม่มีไม่มี
แบบนี้ใช่ไหม
เอาแบบนี้เอาแบบนี้แหละ
ถ้าถ้าตั้งอย่างนี้มันจะไม่สวยไงต้อง
เอออย่างงี้แหละเห็นมือเลยพอดีเลย
ดับเครื่องไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เผื่อจะได้ยืดมาอีก
เอามา ทำท่าเดิมท่าเดิมเลย
สวย โอเคอยู่
เออท่านี้สวย
นั่นแหละมันเห็นไหมโค
เอาหอหอหน้าผากเหมือนเดิม
เออ
ถ้าถ่ายทางนี้เลย
นั่นแหละเยี่ยม
เป็นดอกดอก
ดึงลงมา
อ่า
โอ้ขนมกับโกโกวาอะไรเงี้ยเนอะชุด ฮิตอะไรกระเมง
คนเยอะมาเยอะมา
ขายดีขายดี
มากันแน่มากันแน่
เอา
อ่ะจับ
ใครก็อยากได้
เหมือนเดิมแบมือพี่ปาแบมืออ่ะ อ่ะจับ
พร้อมนะครับ หนึ่งสองครับโอเคมุมก่อน เอามามาเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
หนึ่งสองครับจะสาวบิดหน้ามาทางนี้ บิดหน้ามาอ่ะหอนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นเลย หนึ่งสองครับโอเค อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสวยด้วยมึงนี่
สวยเลยเนาะ
อืมแต่มันขาดนิดนึง
ไม่เป็นไร
ยังดีที่ที่เห็นมือนะ
เห็นมือ
พออยาก มันลากยาว
แต่แต่ก่อนเขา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 
ใช่สมัยแต่ก่อนเขาฮิตเขาฮิตลากยาวแต่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มจะ
ใช่ มันเหนื่อย
เริ่มจะไม่ฮิตลากยาวแล้วเขาจะเอาสั้นกันแล้ว
เริ่มจะเหนื่อยแล้วตอนเนี้ย ถ้าพื้นเราเป็นพื้น
สั้นแต่ว่าให้มันบานใหญ่
ไปเอา
ปูนมัน
อย่างนี้นะ
ดอกไม้สีฟ้ามาสิดอกไม้สีฟ้ามาถือ
ก็ได้อยู่
อาจับดอกไม้ด้วยกัน
หน่อย
โอ้
ให้เลือกรูปเลย
หืม รู้กล้องพี่มันไม่ขา
พี่จะส่งรูปให้หนูแบบ
อืม
ฮะ
ไหนคะ จะส่งแบบเดี๋ยวพี่จะขอไลน์หนู
เดี๋ยวพี่จะก่อนไล่หนู
แหมใจเย็นหนูกว่าจะไปแต่งรูปอีกสามอาทิตย์
ไม่อยากเห็นก่อน
เอ็งจะรีบไปไหน
มือจะหนูจะเรื่องรูปให้อื่น ไม่รู้เรื่องเลยจ้าเอา
ช่างอย่าเพิ่งแต่งรูปให้ง่ายเนอะเอาไว้นานๆ
<laughs>
อย่าเพิ่งให้ง่ายนะ
ได้ได้แค่หกรูปก่อนแล้วแบบรูปที่หกรูปที่ตั้งนางงานอ่ะได้แค่นั้นก่อน
ไม่หนูจะเลือกให้
จะเลือกให้
เรื่องวันนี้เลยเรื่องวันนี้เลย
อย่าเพิ่งให้หนูเลือกวันนี้เลยเลือกดูในกล้องนี้เลย
อืม
ว้า
เอาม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 าเอาจับเอาไว้กันกันจะบอกแคบวันนี้นี่
จริง
หันหน้าขากันปลายขาหาเจ้าสาวนี่ผมจะรู้ชูรู้ไม่สวยนะ
เดี๋ยวเราหอมหนึ่งถ่ายรูปของให้คุณปะ
กระโปรงไม่สุดหรอก อ่ะแต่เห็นไมโครเห็นไมโครทั้งหมดหนึ่งสองครับ กระโปรงไม่สุดแต่เห็นไมโครทั้งหมด
โอ้หนูอุตส่าห์จับ
หนึ่งสอง โอเคกล้องกล้องกล้องนู้นผลกล้องนู้นบ้าง กล้องวายพอแล้ว
หนึ่งคลิปมานี่หน่อยหนึ่ง
มุมมุมมุมกว้างพอแล้ว ที่บ้านลองหอมหน่อยตรงนั้นแหละนั่นแหละประมาณนั้นแหละ โอเค อะไรอีกเนาะ
ปิดเกี้ยว
อ่ะกินจบก็ได้ปะ
จบแล้ว จบแล้ว
อ่ะพี่จบไปปะ อ่ะเลือกรูปเลือกรูป
เจ้าบ่าวเหนื่อยแล้ว
อืม
เหนื่อยแล้วใช่ไหม
เจ้าบ่าวเหนื่อยแล้วสงสารพี่
เอา
เดินยก
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วป่ะ
พอแล้วพอแล้วนั่งเหนื่อยหิวน้ำแล้ว
เอาคน คนถือกระโปรงให้หมดแล้ว
ไปไปชุดดูรูปด้วย
เอาใครมาหอมเจ้าสาวกลับไปคืนหน่อย
เอาเอา <laughs>
เจ้าสาวถอย
เอารถเข็นนะรถเข็นมา
เลยแล้วเดินไป
แม่ครัว
พี่ตารถเข็นมา
เอารถเข็นใส่เจ้าสาวเข็นไป
ไม้นี่นั่งบนรถแมคโคร
มาบนมือ
น้องยิ้มเก็บของไปลูก
ไปบ่ได้หรอมั้ง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เก็บกองครับเลิกยกกองวันนี้
อืม
ไม่ได้มางานแต่งเนาะ
อ่าเดินไปค่ะ
มาเปียจะบาดจะเหนือบหนู
เนี่ย
มันเจ็บเท้
เดี๋ยวน้องบ้าน
น้องยิ้มเครื่อ
า
จะปุบนะ
งสำอางด้วยเด้อ
นี่นะ
ดูดีๆนะจ๊ะ
เจ็บเจ็บ
มาลืมอย่างไม่กอ
อันนี้ไม่เอาดนตรีใช่ไหมนี่
เอาบนไหนเลย
ไอ้ดนตรีแบบลากเล่นอ่ะเล่นกับพื้นอ่ะเล่นสดอ่ะเล่นสดอ่ะ
ใช่เมื่อวานเจ้าสาวก็เอาน่ะ
นั่นแหละแล้วก็แค่เล่นยาวไง
นั่นแหละลองยาวไปนั่นแหละ
มัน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 
ถ้าเป็นรถแห่ไม่ได้ครับ
มันไม่ใช่กลองแหมันไม่ใช่กลองยาวมันเป็น ดนตรีตีกลองนี่แหละ
นั่นแหละดนตรีนั่นแหละ
นั่นแหละอันนั้นได้อยู่
อืมเอาแค่นั้นพอ
ถ้าเป็นรถแห่ใหญ่ๆไม่ได้
แต่แต่ได้ตัวนั้นมา
เออตัวตัวล่ามันมีคงดีพินมีกีตาร์อะไรเงี้ยน่ะเล่นสด
มีนักร้องด้วย
ร้องสดใช่เอาแบบนั้น
เอาเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้นะครับ สวัสดีนะครับ
นี่เอาท้าย
เดี๋ยวมาชมกันต่อนะฮะ
ต้นต้นมะพร้าวต้นมะพร้าว
อันนี้พัดบ้านไหน
ไม่ได้
การถ่ายพรีเวดดิ้งฮะ
มาเลย ตรงนู้นได้ตรงนั้นมันร่มอยู่
ไม่หันรถข้างนี่หันรถเฉียง
เอียงตรงนั้นแหละ
<laughs>
มันเอียง
เย้พี่ตา เกียร์อะไรนั่นน่ะ
โอเคเหรอ
พี่ตาเดินหน้าอีกเลยเอาดินออกเลยเนี่ยล้อมันติดล้อตรงเนี้ย เดินหน้าให้มัน
โอเคเหรอ เอาตรงๆนี่แหละ นี่แหละมั้ง
มือ
ไปมันในรูปเลยไปฉบับเจ้าสาว
นั่นแหละเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบน
ไม่เห็นบ่
เหมือนในรูปเลยที่ให้ผมดูอ่ะ
<laughs> กลัวมันติดดินนะนะไหนนะ ว่าจะให้ยกได้แล้วมุน
โอ้มันเป็นจระบีไม่เป็นไรหรอกล้อรถ
ว้าขึ้นได้ไหมเนี่ย
เบาๆเด้อทะลุนี่เอง
ระแหกกราว
เมื่อกี้ว่าจะให้เอาอันนี้ลงแล้วก็หมุนลง มันไม่ได้หรอกมั้ง
ที่ได้เห็นในรูปรูปไหนเนาะ
ไม่เห็นหรอก
ถอดรองเท้า โอ้ย
นี่
ร้อนเด้อร้อนเด้อ
จับนี่เดี๋ยวโดนโทษ อยู่ข้างล่างนั่นแหละยืนอยู่ข้างล่างมันนั่น
อย่างนี้แหละเอออย่างนี้ก็ได้มันจะได้
เออนั่นแหละ
เจ้าบ่าวจะได้ดูผอม
<laughs> แบบนี้ดีพี่
ได้
ได้แบบ
ผมคนนี้ผม สองขึ้นนี่เลยผมไม่ต้องข้ามหรอก เดี๋ยวผมวัดแสงก่อน
เนี่ยระวังไหมนะชุด
ในไถในท่อครับกับรถไถ
จับโถ
ลืมว่ามันเป็นท่อ
เฮ้ย
อืม
ที่ว่าไม่ต้องพิงเลยตอนนั่งไม่ต้องพิง
นี่
ตัวตัวตรงตรงตัวตรงตรง ไฟไฟส่องถึงจะบ่าวไม่ต้องผมตรงตรงนี้แหละ
ภาพนี้อย่างสวยเลยอ่ะ จำเลยอ่ะ
ลองลองลองดัดเข้าดัดเข้าไป
พี่ถ่ายด้วยเด้อ
กล้องมันก็ชัดเลย
ทดสอบแสงก่อน
พี่ตะเนาะ
ไหน
อันเล็กเนี่ย
อันนี้เหรอ
นั่นเลย
อันนี้หรืออันนี้
ตกลงยังไม่
อันเนี้ย
ที่ส่งเป็น
ได้ส่งให้วันนี้
อันนี้นะ
นั่นแหละ
อุ้ยสวยมาก
กล้องอะไรอ่ะเดี๋ยวมีอยู่
ไหนอันนี้นะ
นั่น
ซัมซุง ซื้อมาสองเครื่อง
อยากได้ GoPro นะจะทำภาพวิดีโอวิดีโอยังไม่เป็นเลย
บ้านนี้ เข้าเข้ามาเบิ้ง
อืม
ยูทูบเบอร์
อืม
อืม
มันน่ะ
ใช้อะไรตัดต่อมือถือตัดต่อเลย
ใช่ครับ
อ๋อ ผมอยากได้ GoPro เหมือนกันยังไม่มีตังค์ซื้อ ทดสอบก่อนเด้อ ดูก่อน มือดูสิกระบะมืดทางนู้นเลย เออ
แต่หลังคามันอยู่ใกล้เกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
มันเทออกเลย
น่าจะดูดำไปเลย
อืมใช่
เอา reflect ยิงไหม
reflect ไม่มี
พี่เอาเอาร่มวางข้างล่างได้ไหมมัน
<laughs>
ก็จะ
หน้าเจ้าสาวก็ลอยเลย
แล้ว reflect ยิงเหรอ
แผ่นรีเฟก
เออ reflect ส่อง
แล้วไปเอา reflect เอาป่ะ ของบีมีนะ
มีไหม
ต้อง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 เปลี่ยนวิวด้วยถ้าเอา
พี่
reflect มาต้องไปหาแดด
เหรออ๋อไม่ได้ไม่ได้
อืม ไปเอามาสิครับฝน
เอากล้องเอากล้อง
นั้นลองลองใหม่สิลองผมลองลองส่งส่งไปหาเจ้าบ่าวสิ
เอากล้อง
ให้ผมนั่งเตี้ยๆไหม
ไม่ได้ไหมมันไม่มันไม่ smart
อืม มันมืดอ่ะ งั้นต้องต้องเปลี่ยนผ้ามีอยู่มีอยู่ข้างๆแล้วงั้นอ่ะ
ได้มาอยู่ข้างๆล้อ
มามายืนข้างล่างข้างล่างป่ะ
โอ้ยเจ้าสาว
เดี๋ยวโดนโดนโดนถอยนะ
น้องน้องยิ้มไปรับเจ้าสาวยังไม่ต้องใส่ก็ได้รองเท้า
อยู่อยู่ข้างบนไม่ได้แล้ว มันมืด
ข้างบนไม่ได้มันไม่ได้ฟิล
อืม
เอารองเท้าอยู่นี่
เชนเช็ค ขึ้นไหม
ทำให้มัน
โอ้อีกหลายคันเลยอ่ะ
ไม่อยากให้มืดนะ
อืม
เอาอีกแมคโครก็พอแล้วแมคโครรถเกี่ยว
เอาอีกแค่คันเดียวพอคันฟ้า คันฟ้าเท่านั้น
ได้ไหม
เริ่มเริ่มเริ่มสว่างแล้วเริ่มสว่างแล้ว
มันล่มอืม
ลดลดลง
เออเรื่อง
อะไรแล้ว
รีเฟกต้องอยู่ในแดดใช่ไหม
ไม่แดดก็ได้ทีนี้ก็มีแสงเข้า
เออ มันก็ได้อยู่นะ หรือไม่เอา
แล้วจับ
ขับมาแป๊บเดียวเนี่ยท่อร้อนเลย
บีมัน
ร้อนเลย
ร้อนเร็วเลย
อันนี้ให้ดีจับผ้าแล้ว ให้จับดอกไม้ด้วยกันนะ
ขยับมาใกล้ๆกอดเลยเรื่องแบบโอบเอวของ
อืม เอาไอ้ฝั่งนู้น
โอบฝั่งนู้นเออโอเค
อันนี้จับดอกไม้
อ่ะแล้วหันมา
ให้เขาดูหน่อย
สว่างให้ต่ำ
นะ
นี่
อันนี้โคตรสว่างเลย ของพิตะก็สวยเลย ชอบเลย เนาะ
เหมือนกันคอยคลิปนี่
ตอนนี้แฟนคลับไปหมดแล้วนะ
ไม่ใช่
เดินเดินพวกเราแล้วนะ
แต่สีม่วงมัน
แฟนคลับไปหมดแล้ว
รุ่นเดียวกันนี่ ใช่
เอาอีกนะครับเอาลูกผมลงความมาลูกผม
สีสวยมากเลย
เห็นรถไถไม่สุดนั่นเลยกระโปรงก็ไม่เห็นไม่สุด หนึ่งสองครับ ครับนะครับผมรถไถไม่สุดแล้วดีไม่เป็นไรเนาะ
จ้ะ
ไหน
กระโปรงไม่สุดเนาะ
กระโปรงไม่สุด
ไม่อยากได้กระโปรงสุด
แต่รถ รถไถอะสุดแต่กระโปรงไม่สุด
ต้องกางออกอีกใช่ไหมคะ
ๆกระโปรงต้องดึง กระโปรงต้องดึงมาหาผมทางนี้
กระโปรงต้องเอาเข้า
ต้องดึงต้องดึงมาหาผมตรงนี้
อ่ายิ้มดึง
ดึงมาหาผม
เนี่ยติดติดลูกบี้ตรง <laughs> นู่นน่ะ
อ๋อ นี่
ดึงดึงเลยดึงทางนี้เลย
เนี่ยไม่ค่อย
มือหนอ
ปลายปลายอย่างเดียว
ชัดหรอก
มือน่ะเคยเนี่ยหนอโทรศัพท์กี่หนอ
ตัวจะเล็กไงตรงนี้
ไอ้นู่นมันสว่าง นี่ไม่ได้เปิดแสง
ได้ไหม
ไม่ได้หรอกเหมือนเดิม
เพื่อให้ประหยัดไฟ
ไม่เป็นไร เอาเอาแต่รถไถนะ
เบอร์ห้า
เอาพอแล้วอย่างนี้เลย
ของเราเบอร์สิบ
มาแบ็คโฮมาเลยค่ะคนขับ คนขับไปไหน
จานโอ
สอง
จานโอ
เอาอีกนะครับ
เอาไม่ไม่โคได้ไม่โคทางไหนจ้ะ
หนึ่งสองครับ โอเค
ไม่ก็เอาไว้ตรงนั้นแหละ
ลงมาข้างหน้าพี่ลงมาข้างหน้ารถเลย
ฮะ
น้องยิ้มหอบกระโปรง
นี่แหละนี่ถูกแล้ว
คอยเอารถ รถไปขับรถเกี่ยวไหม
ลงลงข้างหน้า
เป็นกลับไม่เป็นอีกจบ
แล้วอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละใช่
ยี่เราไปจานโอเนาะ
แจมือผมกระโดดขึ้นกันเลยไม่ต้องกลัวรถใหญ่
เอามือทางนี้
ฮะ
เดี๋ยวได้ให้เขาถ่ายข้างหน้านี่ก่อน
เหมือนกันดิ
มือนี้กำ ไอตัวเออมือนี้กำไว้
น้องยิ้มกระโปรงฝั่งนี้นะ
จะทำเกาะแขนไว้ นั่นแหละเกาะแขนนี่ อันนี้อันนี้อันนี้มันหักนะ ลองลองลองก้าวขาไปข้างหน้าหน่อยขาขาซ้าย
โคตรมืดกว่าอื่นเลยกล้อง
ขาไม่ต้องเอาจะบอกครับ
เอานี้มา
เออ
ปิดพุง
สาวนบลงเข้าไปใกล้ๆโอเค
นอ